เรื่องของ Bitcoin กันบ้างดีกว่า ถามว่าทำไมเราชวนคุยเรื่อง Bitcoin นะคะ เมื่อวานนี้มีนักลงทุนระดับโลกท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเรดาริโอนะคะ ใครเป็นนักลงทุนเนี่ยจะรู้จักเขาดี เขาเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ปฏิเสธ Bitcoin มาโดยตลอด และตอนนี้ก็ยังปฏิเสธนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดคือเขาออกมาทวีตค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อความที่เขาทวีตกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin เขาบอกว่า I might be missing something about Bitcoin คือฉันอาจจะพลาดอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับ Bitcoin ไป แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เขาก็ต้องทำให้มันถูกต้องแล้วก็ยอมรับกับความผิดพลาดนั้นนะคะ ถามว่าทำไมเรดาริโอถึงออกมาพูดแบบนี้ เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรดาริโอเองเขามีทวีตหลายทวีตทีเดียว อันนี้คือ1ใน5เท่านั้นนะคะ แต่เราไม่ได้หยิบมาทั้งหมด เขาพูดแบบนี้เขาบอกโดยปกติแล้วเนี่ยเขามองว่าถ้าจะดูการซื้อขาย Bitcoin เขาไม่มั่นใจเท่าไหร่นักหรอกว่า Bitcoin นะคะหรือว่าเงินดิจิตอลสกุลนี้เนี่ยจะสามารถเข้ามาใช้ได้จริงในโลกแห่งความเป็นจริง ธนาคารกลางจะยอมรับหรือแม้แต่นักลงทุนจะเข้ามายอมรับในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันนี่คือสิ่งที่เรดาริโอบอกไว้ เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ลงทุนแล้วก็ไม่สนใจ Bitcoin เลย เนื่องจากว่าตัว Bitcoin เองเนี่ยนะคะถ้าเทียบหรือว่าดู correlation คือความสัมพันธ์กับการลงทุนในพอร์ตของเขาทั้งหมด จะพบว่า correlation ค่อนข้างต่ำ เพราะความสัมพันธ์ต่ำก็แปลว่าในมิติของนักลงทุนจะบอกว่าจะลงทุน Bitcoin หรือลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ไม่แตกต่างกัน โดยปกติแล้วถ้าเราจะกระจายความเสี่ยงหรือหาโอกาสในการลงทุนที่กระจายออกไปเนี่ยควรจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มี correlation หรือมีความสัมพันธ์กันที่อาจจะสูงหน่อยนะคะเป็นต้น อย่างไรก็ตามพอเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ เรดิโอทวีตแบบนี้ว่าเขาอาจจะคิดผิดก็ได้ เพราะอะไร เพราะราคา Bitcoin ค่ะคุณผู้ชมขึ้นไปถึง 18,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะหลังจากที่เคยขึ้นไปแตะ 19,000 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2017 ที่ผ่านมา และหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างไรก็ตามการที่ Bitcoin ปรับตัวลงเนี่ยนะคะก็เป็นเหตุความกังวลเนี่ยแหละค่ะว่า Bitcoin จะกลับมาได้รับความสนใจหรือเปล่า เป็นการเก็งกำไรเกินไปหรือไม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ Bitcoin กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งจนราคากราฟเนี่ยขึ้นมาถ้าสังเกตนะคะขึ้นไป 19,000 ในปี 2017 ใช่ไหมคะก็ร่วงต่ำมาตลอดขึ้นขึ้นลงลงจนกระทั่งขึ้นไปแตะ 18,000 ดอลลาร์สหรัฐบ้างก็บอกว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะแตะ 20,000 และอาจจะทะลุไฮเดิมก็ได้สิ่งสำคัญที่ทำให้ Bitcoin กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งก็เพราะว่า Bitcoin เนี่ยนะคะมีสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง PayPal แล้วก็ Mastercard ออกมายอมรับสถานะของ Bitcoin ธนาคารกลางหลายประเทศก็ศึกษาความเป็นไปได้ในการที่จะมีสกุลเงินดิจิทัลของตัวเอง บ้านเราแบงก์ชาติเองก็ศึกษาเรื่องนี้ แล้วก็มีชื่อออกมาแล้วด้วยนะคะ ถ้า ใครเคยได้ยินก็คือชื่ออินทนนท์แต่ยังไม่ได้เป็นชื่ออย่างเป็นทางการนะคะเป็นบาทดิจิทัลของบ้านเราที่ตอนนี้แบงก์ชาติเขากำลังศึกษาแล้วก็พัฒนา เช่นเดียวกับประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนก็มีดิจิทัลหยวน ดิจิทัลหยวนเนี่ยเขาใช้จริงแล้วใน 3 เมืองนะคะซึ่งเป็นเมืองการค้าการลงทุนของจีน วิธีการคือเขาจะให้เงินเดือนของคนเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นเงินจริงคือเงินหยวน อีกครึ่งหนึ่งเป็นเงินดิจิทัล แล้วก็บรรดาร้านค้าร้านขายไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลด์สตาร์บัคต่างๆเนี่ยก็จะรับเงินดิจิทัลหยวนเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่ง 1 ดิจิทัลหยวนตอนนี้มีมูลค่าเท่ากับ 1 หยวนนะคะ ก็คือเท่ากันพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นเรื่องของความคืบหน้าของ digital currency กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ธนาคารกลางต่างๆ ก็ศึกษามากขึ้น หรือแม้แต่ย้อนกลับไปต้นปีถ้าเราจำกันได้มาร์คซักเคอร์เบิร์กเองก็ไปร่วมกับพันธมิตรหลายแห่งทีเดียว เขาตั้งใจว่าจะร่วมกับพันธมิตรนับ 100 สถาบันนะคะ อาจจะมีถอนตัวออกไปบ้าง เพื่อจะสร้างตัวเงินดิจิทัลขึ้นมาทำธุรกรรมการใช้จ่ายบน Facebook นะคะ แม้ว่าจะติดขัดข้อกฎหมายทำให้สภาของทางสหรัฐเองก็ต้องเรียกไปคุยแล้วก็ถูก freeze เอาไว้เนี่ยแต่สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นโลกอนาคตที่พวกเราต้องศึกษากันค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อนะคะก็คือเรื่องของ security หรือว่าความปลอดภัยนะคะของ Bitcoin ที่เป็นเงินที่อยู่ในโลกดิจิทัลนะคะรวมถึงเรื่องของการตรวจสอบนะคะแล้วก็คนที่เข้ามากำกับดูแลเพราะ Bitcoin ไม่มีใครกำกับดูแลนะคะ Bitcoin เนี่ยเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะก็คือเป็นการ gen ขึ้นมาในการที่จะสร้างสกุลเงินขึ้นมาใหม่นะคะ Bitcoin เนี่ยมีทั้งหมด 21 ล้าน BTC นะคะ BTC เป็นหน่วยของ Bitcoin นะคะ ซึ่ง 21 ล้าน BTC นี้ก็แปลว่ามีแค่เท่านี้แหละ มีจำกัด พอมีจำกัดปุ๊บ ราคาก็เลยสามารถปรับขึ้นลงตาม Demand Supply ได้ด้วยเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะ บ้านเราเองเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีเหมือนกัน มีบางบริษัทนะคะที่ได้รับการรับรองจากสำนักคณะกรรมการกำกับและดูแลตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.นะคะ คือถ้าคุณจะลงทุนหรือว่าคุณจะศึกษาเรื่องนี้ก็ควรจะศึกษากับผู้ที่ได้ license หรือได้ใบอนุญาตจากกลต.เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ได้เนี่ยคุณอาจจะโดนหลอกก็ได้ เพราะว่ายิ่งเป็นสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลเป็นโลกของเทคโนโลยีที่มีความยากต่อการเข้าใจ อาจจะทำให้หลายคนโดยเฉพาะมิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือได้นะคะ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องพยายามจับตาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ